พระศุกร์เข้า พระเสาร์แทรก พยากรณ์ สิบสอง ลัคนาราศี โดยโหรรัตนโกสินทร์ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ถึงพฤหัสที่ สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวอังคารและดาวพุธย้ายราศี ดาวอังคารทับดวงเมือง ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที ดาวพุธราศีมิถุน อาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที ดาวครึ่งหนึ่งของกระดานดาว มีตำแหน่งเกษตรบดี ถือเป็นการเข้าประจำที่ เพื่อรอต้อนรับพระมฤตยู เสด็จย้ายราศีมาทำลายและสร้างประวัติศาสตร์ทางการเงินโฉมหน้าใหม่ ภายใน สิบเก้า วันนี้เป็นช่วงเวลาดาวถีบตัว พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก อาการกลืนไม่เข้าคายไม่ออก จุกจุก รับเทศกาลฟังดนตรีในป่าช้า เหตุการณ์ทั่วไปคำว่าจนกับจบ แค่คิดก็เจ็บ คนทั่วโลกทุกข์ใจเรื่องการเงิน ธุรกิจการลงทุนและความรัก กระเป๋าแบนแฟนทิ้ง คู่รักเลิกราฆ่ากันตาย เพราะพิษเศรษฐกิจ ยอดป่วยซึมเศร้าพุ่ง ข่าวโศกเศร้ารายวัน อุบัติภัยบนท้องถนนและการเดินทาง พยากรณ์ สิบสอง ลัคนาราศี ช่วงพระศุกร์เศร้าพระเสาร์แทรก ราศีเมษ เบื่อแล้วโลกสวย อยากไปอยู่โลกที่รวยๆบ้าง หมู่แล้วดัง หมู่แล้วรวย เฮงปังขังคู่ใบจัดเต็ม ลัคนาราศีพฤษภ ขอยาชาได้ไหม ใจจะได้ไม่เจ็บ เป็นช่วงหนักๆเหนื่อยๆกับธุรกิจการลงทุน การแข่งคนใกล้ตัวมีปัญหา ข่าวร้ายจากแดนไกล ชีวิตกำลังให้เลือกข้าง ระหว่างเศรษฐีกับเศษตัง ลัคนาราศีเมถุน อยู่บ้านมันเบื่อมันเหงา เดี๋ยวได้ไปสนุกข้างนอกบ้าน ช่วงนี้เสน่ห์แรง อย่ามาจ้องนานมาก ผมต้านทานไม่ค่อยมี รู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก ลัคนาราศีกรกฎ คนรอบตัวขยันผลเผือกร้อนมาให้ คนรู้ใจไม่ค่อยมี แต่คนรู้ดีนี่เยอะเลย เลิกใส่ใจความสุขของคนอื่น มากกว่าตัวเองจะสบายใจ ลัคนาราศีสิงห์ ปวดหัวกับผู้ร่วมงาน มีเกณฑ์ใช้เงินบำบัดความเศร้า ได้ช่วยคนที่ทุกข์ลำบาก คนไหนมีความสุขกว่าคนนั้นชนะ ลัคนาราศีกัน ดูเหมือนสบายสบาย แต่ในใจนั้นหนักอึ้ง คาดหวังเรื่องเงินและความรัก แต่ชีวิตมันไม่ใช่อย่างที่คิดเสมอไป ห่วงคนรอบตัวทั้งบริวารผู้ใหญ่ เดินทางไกลให้ระวังเจ็บป่วยและอุบัติเหตุด้วย ลัคนาราศีตุล ยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บ อย่าเพิ่งหาเรื่องใส่ตัว วุ่นวายมากจะเจ็บป่วย เดินทางไกลมีเกณฑ์อุบัติเหตุขัดแย้งและเสียเงิน ลัคนาราศี ช่วงป่วยใจเหนื่อยกายให้นั่งพัก เหนื่อยรักให้ปล่อยวาง โลกที่ไม่มีเธอ ยังไม่เจ็บเท่าโลกที่ไม่มีตัง ลัคนาราศีธนู หงุดหงิดง่าย ฟ้าฝนไม่เป็นใจ ทางเรื่องงานและการเงิน การลงทุนมีความเสี่ยงสูง โปรดระวัง ลัคนาราศีมังกร อยู่คนเดียวนั่งน้ำตาไหล แต่เวลาไปเจอใครฉันสบายดี ทำเก่งดูแลคนไปทั่ว แต่ตัวเองกำลังทุกข์ วิ่งหาทางเอาตัวรอดอยู่ ลัคนาราศีกุม เหนื่อยดูแลครอบครัว ปรับปรุงซ่อมแซมบ้านและรถ สวดมนต์ไหว้พระแล้วรอดปลอดภัย เทวดารักษา ลัคนาราศีมีนไม่ค่อยมีหรอกกำลังใจ ส่วนใหญ่มีแต่กำลังพัง คนรอบตัวลำบากกันหมด จะหวังให้เขามาช่วย เตี้ยอุ้มค่อมกันพอดี พึ่งคนอื่นได้แต่แค่ชั่วคราว พึ่งพากันยาวๆก็ต้องพึ่งตนเอง